ขอฟังเสียงค่ะ ขอฟังเสียง
คู่ได้บ่คะ
ฮะ
คู่ได้บ่ลองคู่
ลองคู่ เออเอาลองคู่เพลงหนึ่งเอาเพลงหยัง เลวตา ฮักฮักนางบ่มันมีสองเพลงเด้
มันจะมี
เออ
เจ้าอีหลีหรือตำแหน่งสูง
เออ เลวตา
ไอ้ฮักเจ้าอีหลี
เลวตาลาหัก
เรวตาลีลาวดี
ฮะ
ไป
ไอ้ฮักเจ้าอีหลีลีลาวดี
ฮักนะเรวตาฮักนะลีลาวดี
หักนางไอเหรอ
อันนางไอมันอีกเพลงหนึ่ง
มัน
ถามจอยลอง
อ้าว
แสนหลุนจอย
เอาเป็นนักร้องคือเปิดเบิ่งซีนวะ
นี่บัตร โอ้ยวันนี้บัตรเสียงกวางแง่
ฮะ เลวตาฮักนางลีลาวดี นี่เด้เบิ่งที่หลังนี่เปิดให้เบิ่งเอา นี่เสียนมัน โอ้ย
นี่เราได้เลยหาซีนก่อนอันดับแรก
ไอ้ฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าหุ่นฉันสูงเปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาเลวตาอย่าเว้า
เอา
ประชดแต่เก่าเฮาบ่คือ
คันเว้าจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่น้อนาง
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ทาน
อายได้บ่
ก็อายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นว่าลาเจ้าบ่ฮักกันแต่อ้ายให้หอมยังเฮ็ดบ่ได้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
แต่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนตำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความอาย
ก็แม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็ฮักอายยอมตายนำพี่
อ้ายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอ้า
จากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้า
นี่นี่ซิมซิมว่าต้องไปเบิ่งในโทรศัพท์นี่
ไหม เรวตาไผ เว้าไหมเดี๋ยวนี้
นี่
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี
ซื้อยังซื้อยัง
ชื่อเรวตา
อัน
ว่า
อัน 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 อะไรวะ เดี๋ยว อัน หลอกส่งรูปไปไอ้เนี่ย รูปในโทรศัพท์เนี่ย ยืมไอ้ยืมไอ้ไหน
น้องสิ
น้องสิบอกก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวน้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนตำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตาย
จะแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็ฮักอายยอมตายนำพี่
อ้ายฮักเจ้าอีหลี
ลีลาวด
ว่าดีอ้ายเว้า
ี
จากใจ
จากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวตาไผเว้าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ลีลาวดีชื่อเร ชื่อเรวตา
เอาเพลงหยังอีกลูกเอาพูละเพลงนะ ขอฟังแบบ โอ้ยไม่หยัง
ไอ้ว่าไม่สามพัน
แน่อย่าเกี่ยงกันได้ร้องแน่นอน
เบาหรือเบา
ฮะ
เบาหรือเบา
ก็ล่ำได้บ่ ล่ำเป็นบ่
โอ้ละนอ
เอาว่าบุญน้อง
สาวรุ่นน้อง
หักเบาเมียป๋ายังสิดีบ่
เป็นไง
บอกลาบอกไผ
บ่กล้าบอกไผ หัวใจกับบ่าวรุ่นน้องได้เพียงจับจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ บ่ลอยสบตายามเขาผ่านมาผ่านไปเว้านำจะคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหง อยากควงแขนยางสิพอมีหวังอยู่บ่รุ่นน้องกะจังแม่นลอ ใจน้อหักเกินขีดแดง อยากบอกออกไป เผลอใจว่าหักน้องแหงแต่ติดที่ตรงตำแหน่ง หูบ่เว้าบ่ออกเลย ย่านเด้ ย่านตีว่าเอื้อยนี่เท่า ถ้าบอกไปว่าฮักเขา ย่านเจอเขาเว้าเปรียบเปย ขึ้นคานางนง
น้ำส้วม
บ่สมกันดอกเอื้อยเอ้ยย่านน้องนั้นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า
น้ำห้ากูนั่นแหละ
กะใจมันมัก สิหาเสียจังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่
โอ้ย
ขันแม่นสายแน่นแต่เก่า ให้โชคเข้าข้างสาวเฒ่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้อง
น้องอยากอาย
ย่านเด้ ย่านตีว่าเอื้อยนี่เท่า ถ้าบอกไปว่าฮักเขา ย่านเจอเขาเว้าเปรียบเปยขึ้นคานางนง บ่สมกันดอกเอื้อยเอ้ยย่านน้องนั้นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า กะใจมันมัก สิหาเสียจังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่ ขันแม่นสายแน่นแต่เก่า ให้โชคเข้าข้างสาวเฒ่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่
เอาต้นเอาเพลงไหน
เอา หมอลำบอกเอารักไม่ยุ่งแต่งงานก็ได้
ฮะ ฮะ
รักไม่ยุ่งแต่งงานก็ได้ของปล่อยไป รักไม่ยุ่งแต่งงาน
ได้ ถามเจ้าของนั่น
โอ้ยนอ
มีเบิดอะไรอยู่ในคาราโอเกะเนาะ
โอ้ยนอละทัน YouTube มันบ่ YouTube
ทูมู
จำใจ
จ้า
มันอยู่นี่กะ
เสียเวลามากับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจที่เผลอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึก เสียหลักโซซักโซเซ หลายปีที่หลงทุ่มเท ใจเป๋โดยไม่ได้อะไร หลอกใจย้ำใจให้จำขีดเส้นดำย้ำคาหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไปขอมัดใจไม่ให้ใฝ่ฝัน เรื่องผู้หญิงจะขอจริงใจให้งาน
กว้างนะ
กอบกู้ความฝัน
ไหนไหนดูกล้อง
เรียกขวัญกลับคืนหัวใจ ทั้งปฏิภาณไม่พร้อมหัวใจคักแน่ หลังจากเป็นคนแพ้มาแล้วอย่าเกิน สาวใดเกินสิเมินใจไอ้ป่าคนหัวใจมันยาอย่าหน้าอย่าหายมุ่งสู่งานอย่างเดียว ไม่เหลียวมองแล้วสาวใดผู้หญิงในเมืองไทย ขอเว้นให้แต่แม่เท่านั้น
เฮ็ดจืดนะ
นอกไปจากนี้ ไม่ใช่หัวใจเหยียดหยัน แต่เป็นการป้องกัน กลัวรักแล้วหลังซ้ำรอยจะกัดกำทำงานให้หนัก ไม่ให้ความรักตามมาซ้อยคิดแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอย อย่าไปถอยไปเลี้ยวใจดำเตือนใจย้ำให้ทำงานเพื่อแม่ คนที่มีฮักแท้ให้เฮานั้นแน่นอน ยามเดือดร้อนได้นอนอุ่นอุ่นตักขอเวลาเศร้าพักรักษาอย่ามาไกล ขอความใจหญิง ไม่ใช่หยิ่งต่อผู้หญิงหรอกนะ แต่เพราะกลัวงานยากจะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิม หาหัวใจของเธอ จำศีลพาชีวิตติดเติม หากท้อเมื่อไรจงเริ่ม ขอเพียงเติมหัวใจชั่วคราวทำงานเจ้าหาเงินตั้งตนไม่พักหัวใจจากเจ้าสาวนั้นผู้รักลวง นางสาวน้องที่เคยควงหนุ่มสาวขอทำงานให้ลืมเขา เรื่องผู้สาวสีเสาไว้
ขอไม้แม่ตัวหนึ่ง ค่ะสวดสวด นะคะก็ ขอคอมเมนต์เนาะขอคอมเมนต์ น้องต้นเป็นผู้ชายสายหวาน <laughs> เป็นผู้ชายสายหวานแบบว่าหน้าเขาก็แบบหวานๆอยู่แล้วเนาะ ก็ เบิ่งจังนึงคือจังบ่มักหมอลำอะนะคือจังสิเป็นแบบว่าผู้บ่าวออฟฟิศประมาณนี้นะ <laughs> แต่ความจริงแล้วนะคะ ก็คือน้องต้นนี่เป็นคน ยังเก๋ๆกังๆอยู่ยังบ่กล้าที่จะเปล่งเสียงยังบ่กล้าที่จะแสดงออกนะคะแต่ที่จริงแล้ว ใจเข้ามาแล้วแหละใจเข้ามาที่หนึ่งนะคะในการอยากเป็นหมอลำ ก็ให้ฝึกเด้อลูกเด้อเวลาเปล่งเสียงให้มั่นใจ คำว่ามั่นใจคือมั่นใจว่ากูล่ะกูต้องเฮ็ดได้ มั่นใจเลยบ่ต้องไปเก๋ๆกังๆผิดมันคือครู อายครูบ่หูวิชาผิดมันเฮาเฮ็ดไปโลดเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮามาเรียนน่ะ เรามาเรียน เปล่งเสียงออกไปเลยบ่ต้องออมไว้เสียง เวลาพูดเหมือนกันนะคะ การเว้า ทีละ เป็นต้นไปนะคะการเว้าการจาให้มันชัดให้มันเจนให้มันเว้าให้มันฉะฉาน เวลาล่ำเฮาก็ล่ำให้มันฉะฉานเหมือนกันเนาะก็เป็นคนมีเสียงเนื้อเสียงดี ดีอยู่นะคะบ่ได้ว่าขี้ร้ายเลยนะคะก็คือที่จริงแล้วเขาก็มีเนื้อเสียงที่ใสที่ไอ้นี่อยู่แต่ว่าเขาไม่กล้าเปล่งออกไปแค่นั้นเองเนาะก็ยังแบบสรุปแล้วก็คือ ยังอายอยู่ยังบ่ทันได้กล้ายังบ่ได้กล้านะคะเดี๋ยวก็ค่อยๆเป็นค่อยไป เนาะแล้วก็ น้องไม้เนาะค่ะน้องไม้เขาก็มีเป็นคือ มาตั้งแต่เมื่อวานเลยล่ะน้องไม้มาแต่เมื่อวานก็แม่ก็เห็น สังเกตเป็นคนสังเกตคนอยู่แล้วนะคะนั่งเบิ่ง กะน้องเป็นคนที่ มีพรสวรรค์มีพรสวรรค์ในการแสดงออกนะคะ กะสร้าง กูมาหอดกูก็ขึ้นไปเต้นน้ำหมูเซยไปฟ้อนน้ำหมูเซยอีนางเนี่ยมันสิเป็นอยู่มันสิเป็นเร็วอยู่นะคะหลังคนมาหอดเพิ่นสิอยากอายเจ้าของเด้เพิ่นสินั่งบ่ปากบ่เว้านำไผนะคืออยากอายหมู่อันนี้คือ นั่งเป็นคนฉะฉานเป็นคนที่แบบกล้าแสดงออกขึ้นไปฟ้อนไปล่ำไปหยังน้ำหมู่ย่านแต่บ่ได้เต้นได้ฟ้อนแสดงว่าสิ เป็นเร็วอยู่นะคะด้วยหนึ่งคือเดี๋ยวเป็นด้วยสายเลือดเพิ่นว่าเป็นด้วยสายเลือดเป็นด้วย นี่ล่ะนะคะความมัก ความมักหรือว่าความชอบต้องมาอันดับหนึ่งนะคะใจต้องมาอันดับหนึ่ง ถ้าเฮาใจเฮามาแล้วทุกอย่างมันก็ผ่าน เดี๋ยวมันก็ได้เองมันเพราะว่า จั่งใดเฮาก็มัก เฮามักอยู่แล้วจั่งใดกูต้องเป็นนะกูต้องเป็น เนื้อเสียงดีค่ะจังหวะจะโคนอิหยังก็ได้นะคะเนาะแล้วก็ น้องเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเองต้องมาอันดับหนึ่งนะคะ คือกัน ต้องมันก็ต้องร่วมกันเบิดซุอย่างนั่นล่ะเนาะ มันก็จั่งสิดีเนาะค่ะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าอันลำนี่ยังบ่ทันได้รู้เพราะว่าน้องมายบ่ได้ลำให้ฟังว่าหั้นนี่ นะคะก็เฮาเป็นหมอลำเนาะค่ะเฮาก็ต้องมาหัดบางเทื่อเพิ่นอาจสิเคยร้องเพลงแต่ว่าการร้องเพลงกับการรำมันไม่เหมือนกันนะคะคันซั้นเพิ่นก็บ่มาลำดอกเนาะเพิ่นก็บ่มาหัดดอกคือว่านั่นล่ะคือการร้องเพลงมันก็สิไผก็ร้องได้นะคะคำว่าร้องได้กับได้ร้องมันไม่เหมือนกันนะคะร้องได้กับได้ร้อง <laughs> นะคะก็ อ่ะเดี๋ยวค่อยหัดค่อยฝึกไปนะคะการเป็นหมอลำกะมันก็บ่ได้ง่ายนะคะกว่าสิ น้องๆหรือว่าเอื้อยๆรุ่นพี่ผู้เพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นก็บ่ได้ ง่ายคือกันกว่าเพิ่นสิเดินทางไปฮอดตรงนั้นเพิ่นก็ต้องผ่านนั่นผ่านนี่หรือว่าต้องเรียนต้องฝึกต้องหัดต้องขยันขยันหมั่นเพียรนะคะเพียรรู้ อย่าขี้คร้านแม่นบ่ อยู่ซื่อๆก็ท่องโลดก่อนลำนั่นอยู่ซื่อก็ท่องโลดให้มันได้ให้มันได้ให้มันคล่องให้มันถ้ามันติดปากเฮามันคล่องมันก็สิดีเอง นะคะ เนาะ เดี๋ยวค่อยฝึก <laughs> เดี๋ยวค่อยฝึกนะคะ ให้เจ้าของเก่งขึ้นไปเรื่อยๆต้องพัฒนาคนอื่นเฮ็ดได้เราต้องเฮ็ดได้ คนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้บ่มีไผเก่งมาแต่ ในท้องพ่อท้องแม่ดอกออกมาก็ลำเป็นโลดบ่งึดบ่เนาะ <laughs> ก็สิมีอยู่บ่คือข่อยนี่บ่ฮึ แอะแอะออกมาโลด <laughs> เนาะทุกคนก็ต้องหัดต้องฝึกต้อง พัฒนาตัวเองค่ะ นะคะ โอเคค่ะลูกเดี๋ยว จังสิ แม่สิส่งไกด์ให้มื้อแลงนี่คือ ให้หัดอยู่บ้าน เพราะว่าแม่บ่ได้อยู่ก็ส่งไกด์ให้ไปฟัง แล้วก็ให้เจ้าของได้ฟังทำความเข้าใจนะลูกทำความเข้าใจแล้วมื้ออื่น แม่สิมา ไล่อีกแล้วก็สอนว่าเข้าใจว่าจั่งใด ให้โอให้ฟังโอให้ฟังแล้ว แม่ก็จังสิสอนต่อว่ามันบ่แม่นหม่องนี้มันแม่นหม่องนี้หรือว่ามันถูกต้องบ่ก็จังค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อแลงพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะทั้งไลฟ์สดนะคะ <laughs> อยู่ไสล่ะคือผู้จัดการ
เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยบ้าน
แถวบ้านกู้กสิง
กูกาสิงค่ะบ้านกูกาสิงขึ้นฮอดเด้อพี่น้องบ้านกูเนาะค่ะไปม่วนกันเนาะค่ะเนาะที่จริงแล้วก็ไปดูอยู่ตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะนะคะพี่น้องเพิ่นขึ้นฮอดเพิ่นก็เลยจ้างแม่อีกนะคะ <laughs> นะคะขอบคุณแรงเชียร์แรงใจนะคะขอบคุณพี่น้องที่อยู่ในไลน์นะคะ นะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆน้ำเนาะค่ะน้องต้นนะคะแล้วก็น้องมายด้วยนะคะเดี๋ยวเฮาสิตั้งชื่อซะก่อนเดี๋ยวเฮาจังสิได้เว้าชัดเจนว่าชื่อจริงเพิ่นชื่อหยังเนาะค่ะหมอลำ
เดวิลสายรัก
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวขอปิดไลน์นะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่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 